สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือกระบอกนี้ Winchester นี่นะครับชื่อโมเดลก็คือ SXP จับถือปืนทุกครั้งนะครับตรวจสอบความปลอดภัยในรุ่นนี้นะครับปุ่มสาวกระโจมมือจะอยู่ที่ด้านหลังของกล่องไกนะบีบนะครับ ตรวจเช็คในรังเพลิงว่าไม่มีกระสุน ปืนปลอดภัย นะครับเรามาดูนะ ตัวปืนนะครับแบบช้าๆชัดๆกัน ความยาวลำกล้องนะครับของปืนกระบอกนี้อยู่ที่ 18 นิ้วนะครับกระโหลกนะครับก็จะทำมาจากอลลอยจะเขียนนะครับเป็นชื่อยี่ห้อไว้นะครับ Winchester นะแล้วก็เป็นเลขปืนนะครับต่างๆพลิกปืนไปนะครับดูที่ทางด้านขวาของตัวปืนตรงกระโหลกนะครับด้านหลังก็จะเขียนชื่อรุ่น SXP นะครับแล้วก็จะมีเส้นนะครับสีแดงสวยนะดำแดงนี่ผมชอบมาก นะครับแล้วก็ที่บนลำกล้องนะครับก็จะเขียน นะครับเป็นข้อมูลนะครับต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยนะครับของตัวปืนก็จะมี safe มาให้นะครับที่ด้านหน้าของโครงไกสีแดงก็คือพร้อมยิงนะครับจะเข้า safe ก็ผลักจากซ้ายไปขวา เข้า safe นะครับอันนี้ละไม่ได้นะครับจะปลด safe ก็เอานิ้วผลักนะครับขวาไปซ้าย ปลด safe นะพร้อมยิงนะครับเป็นระบบ pump-action นะ ก็เดี๋ยวจะลองนะครับนำตัวปืนเนี่ยไปทดสอบดูนะครับผมชอบนะจุดที่เป็นจุดเด่นของปืนกระบอกนี้เลยก็คือเรื่องของ ไอ้เจ้าตัวปุ่มสาวกระโจมมือนะครับที่แรกเนี่ย ดูแล้วงงๆนิดนึงว่าทำไมถึงมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะแต่พอได้ลองจับสัมผัสนะครับมันก็เป็นลักษณะของการที่จะใช้นิ้วกลางนะครับตรงนี้สามารถบีบนิ้วชี้เนี่ยก็คือลั่นไกได้เลย นะฮะดูนะฮะ ปึ๊บ ก็คือไม่ต้องละมือนะครับมากดตรงนี้ใช้นิ้วกลางเนี่ยกดนะได้เลยนะครับ แล้วดูนะจุดหนึ่งนะครับเมื่อตั้งปืนขึ้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะถอยมาได้เลย คือเบามากนะครับตัวกระโจมมือเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเบานะก็คือบรรจุกระสุนนะครับเข้ารังเพลิงแล้วก็สาวกระโจมมือเนี่ยได้ง่ายแล้วก็ลื่นนะลื่นพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็จะลองนำตัวปืนกระบอกนี้ไปยิงทดสอบนะครับทำกลุ่มกระสุนนะที่ระยะ 10 เมตร แล้วก็สุดสนามดูนะครับกับตัว Winchester SXP นะครับ ต่อไปทดสอบนะครับตัวปืน Winchester SXP นะครับใช้ลูกของไทยอาร์มนะครับโอบา9 เมตรนะ เดี๋ยวจะยิงนะครับกับเป้าระยะ 10 เมตรนะครับตัวนู้น ลองดูนะครับประทับขวา พร้อมนะครับปลด safe เรียบร้อย ลองยิงดูนะครับ เล็งไปที่ประมาณสักส่วนบน นะของตัวเป้านะครับ ปืนปลอดภัยนะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับกลุ่มกระสุน ของ Winchester มาแล้วนะครับ ลำกล้อง 18 นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหถือว่าแคบมาก นะถือว่าแคบมากนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เมตรนะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย นะ ต่อไปนะครับระยะสุดสนาม เป้าตัวนู้นนะครับ เดี๋ยวลองดู กับตัว Winchester รูป 9 เมตร ปลด safe เรียบร้อยนะครับ เล็งจี้ไปที่กึ่งกลางของกระดาษเลย ปืนปลอดภัย เดี๋ยวไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะอยู่ในเป้าทั้งหมดนะครับนะทั้ง 9 เม็ดเลยนะครับกับตัว Winchester นะครับ ต่อไปนะครับจะยิงทดสอบเรื่องของการติดขัดของตัวปืนนะครับจุไป 5 นัดนะครับในลำเพลิง 1 แล้วก็ในหลอดบรรจุนะครับอีก 4 3 4 และก็ 5 นะครับรวมเป็น 5 นัด ผู้ยิงพร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับ ปืนปลอดภัยนะไปดูที่เป้ากันมาแล้วนะครับนี่นะครับโอ้โหกลมดิกเลยหมอนนะครับอยู่ครบเลยทั้ง 5 นัดนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะทดสอบตัวปืนนะครับ Winchester กระบอกนี้จุไป 5 นัด ลูกโอบัก นะโอบัก9 เม็ดนะครับของไทยอาร์ม พร้อมนะครับปลด safe เรียบร้อย ลองดู ปืนปลอดภัยนะครับ พาไปดูที่เป้ากัน นี่นะครับ ไม่ต้องสืบเลย พรุนกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้ผมชอบจังเลยฮะยิงง่ายมากนะครับกับตัว Winchester กระบอกนี้ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับ Winchester SXP กระบอกนี้นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับนี่ ปืนกระบอกนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากทนายความใจดีท่านหนึ่งนะครับทนายแพน นะครับนี่นะครับ เพจทนายใจดีนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทนายแพนไปอย่างสูงนะครับที่อนุเคราะห์ตัวปืนนะครับดีๆกระบอกนี้มารีวิวแล้วก็ยิงทดสอบให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ จุดเด่นนะครับของปืนเนี่ยผมชอบมากเลยนะเราดูนะ เรื่องของตัวการสาวกระโจมมือ นะครับกดปุ๊บเนี่ย อีกทีหนึ่ง คือมันเลื่อนเลย เนี่ย <laughs> กดปุ๊บเลื่อนเลยคือง่ายมากนะครับยิงได้ง่ายแล้วก็ smooth ดีมากเลยนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิกไปอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ